สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาชมฟักต่อนะคะ ฟักกลมออกลูกเยอะเลย สร้างตาข่าย อย่างนี้นะคะ เชิงชาย อ่า นี่ นี่ ห้อยลงมาจากตาข่ายดำนะคะ อ่า นี่อีก ต่อไป เห็นไหมคะในพุ่มไม้ อ่า นี่อีกสองลูก ด้านหน้านี่อีก อ่า อันนี้อีกหนึ่งลูกนะคะ ต่อไปเดินต่อไป ตามราวนี้นะคะ ตามราว เลื้อยมาตามราว อ่า ย้อนแสง เห็นไหมคะลูกนี้ อ่า นี่อีกหนึ่งลูก นี่อีกหนึ่งลูก นี่ อยู่หลังบ้านนะคะ อ่า มาดูใกล้ๆ ลูกนี้ นี่ นี่นะคะ เนื้อจะอร่อยมาก ล้วน ล้วนซุย เหมาะสำหรับต้มฟัก ต้มไก่ หรือใส่หมูก็ได้ ขอจบคลิป เรื่องฟักไว้แค่นี้นะคะ ปลูกไว้หลังบ้าน ชายคาบ้านนะคะ เอาตะข่ายดำคุมไว้ แล้วก็มีไม้ไม้เสียบอย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ชมคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ